เคยรู้สึกไหมว่ามีอะไรบางอย่างกำลังจับจ้องเราอยู่ ไม่ใช่แค่คนนะ แต่เป็นเวลาเอง เรื่องมันเริ่มจากวิกรม ชายหนุ่มที่บังเอิญเจอนาฬิกาเก่าแก่ในร้านขายของโบราณ นาฬิกาสวยมาก แต่เข็มมันไม่เดิน คนขายบอกว่านี่ไม่ใช่แค่จับเวลา แต่นับถอยหลังสู่วันตาย ว่าแล้วก็หัวเราะชอบใจ วิกรมไม่คิดอะไรมาก ใส่ซะเลย คืนนั้น เที่ยงคืนตรงเป๊ะ เข็มนาฬิกาหมุนกลับด้าน ไฟดับวูบ แล้วจู่ๆนาฬิกาเรือนเดิมก็โผล่ขึ้นทุกกำแพงในบ้าน ทุกเรือน เข็มชี้ไปที่ 18:59 ก่อนจะเงียบกริบ วิกรมแทบขาดใจ ถอดนาฬิกาทิ้ง แต่รอยนาฬิกายังติดอยู่ที่ข้อมือ แล้วนาฬิกาที่กำลังลุกไหม้ก็กระซิบว่า ถึงเวลาของแกแล้ว เช้าวันต่อมาวิกรมหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ที่หน้าต่างร้านขายของเก่า มีนาฬิกาเรือนเดิมวางอยู่ยังคงเดินรอเหยื่อรายต่อไป คิดดูสิ ถ้าคุณเจอนาฬิกาเรือนนั้น คุณจะทำยังไง จะกล้าลองใส่ดูไหม หรือจะปล่อยให้มันรอคนต่อไป